นาดีนี่นะคะ กินข้าวอิ่มไป
เออ
โอเค
อิ่มแล้ว
คันเว้ามันสิบ่ได้กินข้าว
<laughs>
จ้าฉันจะว่าสุฟังเนาะค่ะเนาะมีสองเรื่องเนาะค่ะเนาะเรื่องนิ่ว ฉันไปหาหมอเพิ่นว่าเป็นนิ่วในไตกับอันไตวายเนาะค่ะเนาะบัดนี้เลยไปหาหมอเพิ่นเลยเข้าอุโมงค์ ไปเอาไปเข้าอุโมงค์กะเข้าอุโมงค์กระโดดออกแล้วเพราะว่าย่าน <laughs> ย่านเพิ่นเขาโยกเขาสองเที่ยก็เอาโดดออกสองเที่ยเขาเที่ยสามเพิ่นมัดไว้ยัดเขาไปเรียบร้อยเลย <laughs> มานี้เพิ่นเข้าไปแล้วเพิ่นเลยว่ายายเจ้าคือเป็นนิ่วหลายแถวซั่นว่าเป็นนิ่วอยู่เก้าโตเพิ่นว่าแล้วก็เป็นไตวายระยะสุดท้ายว่าซั่นว่า ตายสิบ่ตายซะบอกว่าซั่นว่า บัดนี้เพิ่นเลยว่าเมียบ้านไปเอาเงินหั่นว่าถ้าปัวเจ้าของซะเด้อไว้ถ้า แก่เขาหาเจ้าของว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยมาฮอดบ้านเลยว่า เออพาหลานเลยว่า แม่พาแม่ไปตัดผมนั่นเลยไปตัดผม ไปตะกี้ผมยาวเด้ค่ะบัดนี้ผมสั้นไปตัดผมสั้นมาเพราะว่าย่านศพบ่สวย แล้วไปตัดผมสั้น หาเทียย่ำล้านหน้าล้างตามันสิบ่สวยนะก็เลยไปตัดผมสั้นมาบัดนี้ อันคุณครูเลยว่าปาดอาเจ้าคือดำคือแหล่แต่เป็นแต่บ่ยั่งแต่ว่าซั่นเพราะว่าบ่ยั่งอีหลีล่ะเป็นไตวายระยะสุดท้ายไปบอกผู้นั้นบอกผู้นี้บ่ว่าข่อยเป็นไตวายระยะสุดท้ายว่าซั่นว่า บัดนี้อาจารย์เลยว่า ไปบ่ไปกินยานำข่อยพะนะข่อยก็บ่ไปข่อยเห็นหน้าเพิ่นข่อยก็ซังเพิ่นแหมเพราะว่าข่อยบ่มักนะข่อยบ่จะกินนะจังได๋ก็ต้องตายอยู่แล้วแม่นบ่ระยะสุดท้ายนี่แต่ว่าบ่กินเพิ่นก็ไปสองเที่ยสามเที่ยอาไปกินนำข่อยแน่พะนะอย่ามาข่อยซังข่อยบ่มักข่อยว่าจั่งซี้ข่อยว่าให้เพิ่น ข่อยเลยว่าบ่ไปดอกอาว่าซั่นว่าไปมาไปกินข่อยก็เลยบ่ไปข่อยก็เซย ข่อยก็บ่สนใจกับเราแล้วก็ไปอีกเทื่อนึงแล้วก็ไปเล่าไปล้มอยู่หั่นล่ะมันเลยตัดสินใจว่ามันสิดีอีหลีบ่วะ เลยเห็นเพิ่นมาโฆษณาแล้วเลยไปแล้วไปฟังมึงเฮียนแม่ยายนวล บาดนี้แม่นางเลยมาเอิ้นอีกอาไปบ่พุ่นนะผัวเขาเลยว่าสิไปก็ไปโลดเว้าลำไรว่าซั่นผัวข่อยว่า <laughs> ข่อยเลยตัดสินใจมา ว่าแต่ว่ามาฮอดแล้วฟังเพิ่นเสียงเว้าเพิ่นเอาคือว่ามีนิ่วมีนิ่วซั่นน่ะข่อยก็เลยสนใจ เลยนั่งฟังนำเพิ่นโดนเติบเพิ่นเลยว่า หน้าเจ้าก็ดำๆไปกินแล้วมึงหน้าก็สิขาวอิหยังก็สิออกว่าซั่นว่าบาดนี้เลยตัดสินใจ สมัครเลยสมัครแล้วไปเอามากินขวดหนึ่ง กินบ่พอแก้วซ้ำดอกกิน5 ซีซี เพิ่นเลยพาไปพุ่นสารคามพุ่นไปเต้นดอเต้นดองอยู่พุ่น เพิ่นม่วนหลายบัดนี้กลับมาเพิ่นบ่ได้กินยานบ่กลับมามาฟาดอีก10 ซีซี เพิ่นกินไปบัดนี้ กินไปเออคือเป็นสียาวเหี่ยวในท้องว่าซั่นว่า กินไปกินมาคือเจ็บท้องแท้ว่าซั่นว่าเจ็บข่อยก็ห่นปันฉี่สิออกสิเหี่ยวสิเหี่ยวพุ่นล่ะบัดนี้ ไปเบ่งก็บ่ออกไปเหี่ยวก็บ่ออกขลาดเบ่งบัดนี้เหี่ยวเลยนิ่วออกมาสองโต นิ่วน่ะ บาดนี้ออกมาบ่แล้วเด้บัดนี้ไม่น่าอึงอีกเด้บัดนี้ ก็ไปเอาบุญอีกได้เพิ่นพาไปเอาบุญมาเห็นโรงทานบ่เพิ่นก็กินว่าสั่นกินกินกินมันจะหาโรงทานกิน ไปเรื่อยๆเพิ่นกิน กลับมาเอา คือเจ็บท้องก็เก่าว่าสั่นว่า เจ็บแห้งๆเจ็บบ่จะค้ำจะอยู่เจ็บคักกว่านิ้ว เจ็บไปเจ็บมามันรุ่นมา นิ้วมันนึกว่ามันนิ้วใหญ่ดิ ขี้กระตือกออก <laughs> แล้วก็ถามว่ากินข้าวอิ่มไปหั่นน่ะเขาเจ้าสิขี้เดียด ออกมาเต็มโถส้วมโตโกกขี้กระตือกนั่นน่ะ อุ้ยออกหลายคือหยังนี่จนข่อยตกใจว่าปาดว่ามันพอแห้งออกที่ในท้องซั่นแตกบัวออกมาเนาะเต็มโถส้วม ปากมันแว่แว่ ปากขี้กระตือกกันนะ แต่ว่าขอบข้างมันนี่แขบแดงเลย ปาดคือกินคักกินแน่แถวนั้นว่ากินข่อยคักคนเนี้ยพอตาหันมาข่อยก็เศร้าเก็บท้องกินหยังข่อยก็กินได้ตะกี้จะออกห่อนท้องออกห่อนใส่จะคำอยู่กินหยังก็กินบ่ได้ บ้านนี้เพิ่นก็ กินไปกินมามันรุดมาเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเพิ่นไปโจมสอบปุ๋ยบ่ นิ่วออกมาอีก2ตัวแต่มื้อนี้บ่ได้เอามาได้ลืม เปลี่ยนกระเป๋าแหมเลยลืม เลยบ่ได้เอามาให้มึง มี2ตัวว่าเป็นขี้กระตือกเด้นิ่ว ว่ามันขี้กระตือกเด้ออกมา2ตัวนั่นขี้กระตือกออกมาเต็มโถส้วมพุ่นเนาะอันนี้มันนิ่วออก2ตัว นั่นล่ะโอ้ยแต่มันช่วงมันนั่งว่าบัดนี้มื้อวานก็ได้ลืมกินยาไหม วิน เป็นวินวินเวียนเวียนเอาเป็นจังไดเป็นคือแพ้อีหยังนี่ล่ะข่อยละสิไปล้มตาลายตามัวไปหมดข่อยลืมกินยา2มื้อ ข่อยพิจไปกลางคืนน้ำเพิ่นข่อยเลยลืม หากินกลางคืนน้ำเพิ่นซุมื้อซุมื้อก็เลยลืมกินยา กลับมา ตายคือเป็นจังซี่เป็นวินวินเวียนเวียนเป็นแล้วเห็นคนก็ 3-4 คนพุ่นแม่ตายสิบ่ตายอีกติบัดนึงแล้วคือพ่อไปเขาไม่ได้กินยาฟาดลงไปกินยาคือลงกึกมา เป็นเงาเหี่ยวลงตาซื่นพ่อบ่แม่ ตาซื่นหม้อกอก กินโอ้มันดีตัวนี้ยาว่าสันดอก ฟาดกินลงไปเพราะว่าข่อยตายแล้วคักในมือว่านมื้อก่อนนี่แบกสอบปุ๋ยข่อยก็แบกได้ไหมเดี๋ยวนี้ไหมสอบเข่าไหมข่อยแบกทวนๆเลยไม่ได้สนใจกับผัวเลย มึงบ่เฮ็ดกูเฮ็ดว่าสันข่อยว่านำอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่เท่านี้เลยค่ะ
ค่ะ โอ้สุดยอดมากเลยแม่ทองคำ
ทั้งดื่มทั้งกินทั้งรู้ผลนะครับ ให้กำลังใจกับคุณแม่ทองคำหอมดวงครั้งหนึ่งครับ
หอมดวงค่ะ โอ้สุดยอดอีหลีก็ย้อนเพิ่นว่าเนาะก็ย้อนเพิ่นว่ากินข้าวอิ่มไป
ไป
<laughs> เพิ่นมีแนวสิเว้า <laughs> นะคะเพิ่นบอกว่า